ฉีดฟิลเลอร์คางมา 2 ปีแล้วนะครับ แต่ว่าฟิลเลอร์มันยังไม่สลายไปเลยนะครับนะมันเกิดจากอะไรนะครับนะเวลาที่เราไป ฉีดฟิลเลอร์นะปกติแล้วอะโดยเฉพาะคางอะนะเราจะฉีดทั้งหมด 2 ส่วนเนาะส่วนแรกเนี่ยเราฉีดชิดกระดูกนะครับ แล้วก็หมอบางท่านน่ะก็จะใช้วิธีการฉีดแล้วก็ถอยลงมานิดนึงนะครับ เพื่อเติมในบริเวณเนื้อเยื่อ เพื่อให้มันมีความยาวได้มากขึ้นนะแต่ถ้าบางคนเนี่ยแบบว่าไปฉีดฟิลเลอร์มานานละ 2 ปี 3 ปี 4 ปี 5 ปีบางคน 8 ปีนะครับ แล้วรู้สึกว่าคางยังอยู่เหมือนเดิมเลย แล้วแบบยังไม่สลายไปเลยแบบเนี้ยมันเกิดจากอะไรนะถ้าเป็นแบบนี้นะ เราต้องสงสัย ได้แล้วนะว่าฟิลเลอร์ที่เราฉีดน่ะมันเป็นของจริงหรือเปล่านะครับถ้ามันอยู่ 3-4 ปี 5 ปีแล้วนะก็แทบจะสงสัยได้เลยนะว่ามันเป็นของปลอมนะครับนะ เวลาที่ของปลอมอ่ะส่วนมากเป็นยังไงส่วนมากนะชัดๆนะส่วนมากนะก็จะเป็นแบบไปฉีดกับหมอกระเป๋าใช่ไหมครับนะไปฉีดกับคนที่ไม่ใช่แพทย์ ไม่ได้ฉีด ที่คลินิกใช่ไหมครับเนาะ หรือไม่ก็ บางคลินิกสมัยก่อนนะมันจะใช้ พวก อะควาเดิมอ่ะซึ่งมันไม่ใช่ฟิลเลอร์อ่ะมันเป็นเหมือนกับซิลิโคนเหลวอย่างนั้นนะสมัยก่อนเนี่ยมันเหมือนกับถ้าจำไม่ผิดนะเหมือนกับมันยอมให้ฉีดได้อ่ะโดยที่ถูกกฎหมายประมาณเนี้ยทีนี้ พอฉีดมาแล้วนะมันย้อยอ่ะมันไม่สลายไปสักทีให้ทำยังไงนะมันก็จะแบ่งเป็น2กรณี กรณีแรกนะมันก็ยังไม่บวมไม่แดงยังไม่อักเสบยังไม่ติดเชื้อเราก็อยู่เฉยๆไปก่อนเรายังไม่ต้องทำอะไรนะครับนะ แต่ทีนี้ปัญหาก็อย่างนี้คือ นานเวลาผ่านไปใช่ไหมล่ะมันก็จะรู้สึกแบบปวดบวมแดงย้อย ผิดรูปนะครับเป็นแบบ ผิวหนังเนี่ยเป็นบุ๋มๆประมาณนี้แสดงว่ามันเกิดการอักเสบเกิดการติดเชื้อไปแล้วนะครับนะทางรักษาทางเดียวก็คือการต้องไปขูดออกนะครับไปขูดออกที่โรงพยาบาลหรือว่าคลินิกที่ศัลยแพทย์ ส่วนมากจะเป็นศัลยกรรมพลาสติกนะครับที่สามารถ ให้ขูดออกไปได้นะครับนะหรือบางคนเนี่ย มีบางคลินิกเขาก็ไม่ใช้วิธีการขูดหรอกนะเพราะขูดออกอ่ะยังไงมันก็ขูดไม่หมดเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันซึมไปกับเนื้อเยื่อเราหมดแล้วนะครับมันซึมไปกับเนื้อเยื่อเราหมดแล้วไม่สามารถขูดออกไปได้หมอบางท่านก็เลยใช้วิธีการตัดออกไปตัดคางออกไปเลยนะครับตัดคางที่มันย้อยๆย้อยๆเนี่ยตัดออกไปเลยนะครับตัดออกเสร็จแล้วก็มาเย็บให้มันแบบให้คางมันได้รูปสวยสวยมากขึ้นนะก็ประมาณนี้เนาะ แต่เราต้องรับสภาพไม่ได้นะว่าขูดออกไปแล้วอะคางเรามันก็จะไม่ค่อยเหมือนเดิมหรอกมันก็ไม่ได้สวยเหมือนเดิมหรอกนะแต่เท่าที่หมอสังเกตดูนะหมอรู้สึกว่าเคสตัดอะ ตัดออกไปเลยอะมันจะดูสวยกว่าขูดออกเนาะ ทีนี้นอกจากคางแล้วมันก็มีบางคนนะไปคือคางมันยังพอแบบขูดออกง่ายใช่ไหมแต่บางคนเนี่ยเวลาที่แบบไปเติมมาแถวอย่างเงี้ยแถวแถวตรงหน้าแก้มอย่างเงี้ยตรงจมูกอย่างเงี้ยหรือบางคนไปเติมที่หน้าผากอย่างเงี้ยแบบ เห็นแล้วสงสารเห็นแล้วแบบ เห็นแล้วอยากจะร้องไห้เห็นแล้วแบบโอ้แบบไม่น่าเลยแบบว่า แค่อยากได้ของถูกอะไรแต่ว่าแบบว่ามันยากอ่ะพวกเนี้ยเวลาที่มันแบบ ฉีดตรงนี้ไปแล้วแล้วมันเป็นของปลอมอ่ะมันรักษายากมากเลยนะมันรักษายากแล้วมันเสียเงินเยอะมากอ่ะแล้วบางคนน่ะ แล้วหลายคนที่ไปฉีดส่วนมากก็ไม่ใช่คนที่แบบมีเงินน่ะไม่ใช่คนที่มีรายได้อ่ะบางครั้งก็ต้องแบบ ยอมจำอยู่กับไอ้ซิลิโคนเหลวที่อยู่บนหน้าน่ะแล้วก็แบบกินยาฆ่าเชื้อเอาแล้วแบบ เหมือนทำอะไรไม่ได้อยากช่วยก็ช่วยไม่ได้ <laughs> เพราะว่ามันเสียเป็นแสนน่ะในการที่จะไปรักษาน่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะเตือนไว้ก่อนแล้วกันว่าก่อนที่จะไปฉีดฟิลเลอร์กับหมอกระเป๋าอ่ะ ก็คิดดีๆก่อนแล้วกันนะเพราะว่า ค่าฉีดหลักพันนะแต่ว่าค่ารักษาหลักแสนนะครับนะแบบมีปัญหาแล้วแบบมันแก้ยาวแล้วมันก็ไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมด้วยอ่ะประมาณนี้แหละนะ ก็ ถ้าใครชอบ <laughs> เอาบอกอย่างหนึ่งคือหมอไม่ได้รับ ขูดนะไม่ได้รับตัดนะต้องไปเจอหมอศัลยกรรมเนาะ ก็ขอให้โชคดีแล้วกันใครที่ฉีดมาแล้วนะอันนี้คือไม่ว่ากันนะเพราะว่าเข้าใจอยู่ว่าใครๆก็อยากสวยแล้วไอ้ตอนสมัยเมื่อ 4-5 ปีก่อนหรือว่า10 ปีก่อนเนี่ยก็แบบไม่ค่อยมีใครมีความรู้เรื่องแบบนี้อ่ะเนาะแต่มันก็ มีตัวอย่างให้เห็นเรื่อยๆนะแบบซันนี่ยูโฟอย่างเงี้ยก็แบบ ไปฉีดซิลิโคนเหลวมาใช่ไหมล่ะแล้วก็อย่างดาวมายุรีอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมขนาดดาราเขาก็ยังโดนเลยอ่ะยังโดนเลยแล้วแบบบางคนชาวบ้านทั่วๆไปเนาะไม่ได้มีความรู้อะไรมากอะไรอย่างเงี้ยเนาะแบบตังก็ไม่มีแต่ก็อยากสวยเหมือนกันทุกคนอ่ะมันก็มีโอกาสพลาดได้เนาะก็ขอให้กำลังใจกับทุกคนแล้วกันเนาะขอให้เก็บเงินแล้วก็สามารถไปรักษาได้อย่างปลอดภัยนะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้นะก็ให้กดถูกใจแล้วกดติดตามนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากให้คนอื่นรู้ด้วยก็กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ